ไลฟ์สตูบน TikTok ขาด 2 เงื่อนไขคืออะไร และทำอย่างไรจึงจะสามารถไลฟ์สดผ่านคอมได้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถามที่ 1 ไลฟ์สตูขาด 2 เงื่อนไขหรือว่าขาด 2 ข้อคืออะไร และข้อที่ 2 นะคะทำอย่างไรจึงจะสามารถไลฟ์สดผ่านคอมได้ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อที่ 1 กันก่อนก็คือ ขาด 2 เงื่อนไขคืออะไร ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้าไลฟ์สดของเรานะคะ แล้วก็ปัดไปซ้ายมือให้มาอยู่ที่ไลฟ์สตูหน้าเดียวกันกับของน้ำ จากนั้นให้ท่านผู้ชมกดไปที่คำว่ารับสิทธิ์ พอเรากดเข้ามาที่คำว่ารับสิทธิ์ ระบบก็จะโชว์แบบนี้ ซึ่งเขาก็จะบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราผ่านกี่ข้อแล้วจาก 5 ข้อของน้ำนะคะ ผ่านไปแล้วทั้งหมด 3 ข้อก็คือที่มันขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียว ส่วนตัวไหนที่มันกากบาทอยู่นั่นแสดงว่าเรายังไม่ผ่าน 2 ข้อนี้ เห็นไหมคะ ตัวแรกก็คือมีบัญชี TikTok ที่มีอายุอย่างน้อย 30 วัน นั่นแสดงว่าบัญชี TikTok ของเราตอนนี้อายุยังไม่ถึงเดือน ต่อมาเริ่มไลฟ์1ครั้งในช่วง 180 วัน แต่ละครั้งที่ไลฟ์ใช้เวลาอย่างน้อย 25 นาที ข้อนี้เขาหมายถึงว่าให้เราเนี่ยไลฟ์สดในเวลา 180 วันนะคะทุกคน ในเวลา 180 วันนี้ให้เราไลฟ์สด 1 ครั้ง แล้วก็ใน 1 ครั้งนั้นจะต้องไลฟ์ให้ได้ 25 นาที เราถึงจะผ่านหรือว่าจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกให้ ข้อสงสัยข้อที่ 2 ก็คือทำอย่างไรจึงจะสามารถไลฟ์สดผ่านคอมได้ ของใครนะคะที่มีไลฟ์สตูแบบของน้ำอยู่แล้ว ก็อย่างแรกที่เราต้องทำก็ตามที่เขาบอกเลย บัญชีจะต้องมีอายุ 30 วัน ข้อนี้เราต้องรอให้บัญชีของเรามีอายุครบ 30 วัน ข้อที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าให้เราไลฟ์สด 25 นาที เพราะฉะนั้นก็ให้เราเนี่ยไปไลฟ์สด ไลฟ์ยังไงก็ได้ค่ะทุกคน แต่ให้ได้ 25 นาที เราจึงจะสามารถมีเครื่องหมายติ๊กถูกได้ หลังจากที่บัญชีเราครบ 30 วัน แล้วก็เรามีการไลฟ์สด 25 นาทีแล้ว ต่อมานะคะ รับสิทธิ์ตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เราก็สามารถกดรับสิทธิ์ได้ แล้วก็กดดาวน์โหลดลิงก์สตูดิโอแล้วก็นำอีเมลมาใส่ลิงก์อะไรแบบนี้ สามารถไลฟ์ผ่านคอมได้ เพราะงั้นง่ายๆเลย ข้อสงสัยที่สงสัยกัน 2 ข้อนี้เชื่อมโยงกันนะคะ ขาด 2 เงื่อนไขก็คือขาดตามที่เขาบอก และทำอย่างไรจึงจะสามารถไลฟ์สดผ่านคอมได้ เราก็ทำตามที่เราขาด ข้อไหนเราขาดแล้วก็ไปทำข้อนั้น แก้ข้อนั้นนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ